ขอความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปัทมะ อาปาสาธิกสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องบุคคล ที่ไม่น่าเลื่อมใสและบุคคลที่น่าเลื่อมใส ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่น่าเลื่อมใสมีโทษอยู่ห้าประการนั่นก็คือหนึ่ง แม้ตนเองก็ติเตียนตนเองไม่ได้ สอง ผู้รู้ใคร่ควร ย่อมติเตียน สาม กิตติศัพท์อันเลวทรามชั่วร้ายย่อม กระชอนไป สี่ หลงทำ กาลกิริยาก็คือตายอย่างหลงลืม อันในประการที่ห้าหลังจากตายแล้วก็ เข้าถึง ทุกขติวินิบาต นรก ข้อความตรงกันข้าม ที่น่าเลื่อมใส พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ที่น่าเลื่อมใส มีอานิสงส์อยู่ห้าประการ นั่นก็คือหนึ่ง แม้ตนเองก็ติเตียนตนเองได้ สอง ผู้รู้ใคร่ควร ย่อมสรรเสริญ สาม กิตติศัพท์อันดีงามย่อมพุ่งกระจายไป สี่ ไม่หลงลืมสติตาย ห้า หลังจากตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มาใน อังคุตตรนิกายปัจจกาธิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ข้อที่ สองร้อยสิบเจ็ดหน้าที่สามร้อยห้าสิบเก้า พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คนที่ไม่น่าเลื่อมใสกับน่าเลื่อมใส ก็จะต่างกันอย่างนี้ ถ้าทำตัวไม่น่าเลื่อมใสท่านก็บอกว่า อบาย ทุกขติวินิบาตนรกเป็นที่หวังไปก็คืออาจจะต้องไปเกิดใน ภพภูมิที่มีแต่เรื่อง ทุกข์ทรมาน ตามกรรมที่ตนเองทำไว้นั่นเอง ตรงกันข้ามกับบุคคลที่น่าเลื่อมใสทำตัวน่าเลื่อมใส ทำจิตใจน่าเลื่อมใสเนี่ย เมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ สุคติภูมิ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสวรรค์ ก็ไปเกิดในที่ดีนั่นเองไปเสวยสุข อาจารย์นั้นทั้งสองอย่างก็คือ เป็นความไม่ดีกับความดีนั่นเอง ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราและตัวเรานั้น ก็จะต้อง ทำตัวเองให้น่าเลื่อมใสเพื่อที่จะมีชีวิตที่สดใสได้